ว้าว มาแล้วนะคะปลาเผา ปลาเผาเขาตองนะคะ นี่คือเครื่องเคียงตัวใหญ่มาก อันนี้ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะ ยังไซส์ใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะคะปลาเผา ส่วนจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกัน ส่วนอันนี้คือเครื่องเคียงนะคะ เขาก็จะมี อะไรมะเขือยาวเผา มี ผักสดนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้3แบบนะคะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันอะว่ามันคือน้ำจิ้มอะไร เดี๋ยวก็ต้องลองมาชิมกัน แต่ที่รู้ๆคือ โอ้ my god ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่มาก ส่วนความสดสดหรือเปล่านะคะ นี่ แต่ปลาเขาคือไซส์ใหญ่จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า เวลาที่ทำก็ไม่นานนะคะ